สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมพามาชมงานติดตั้งในรถ Hyundai ป้ายแดงนะครับกับ Hyundai Starlet คันนี้นะครับคันนี้ติดตั้งนะครับในส่วนของเพดานนะครับที่เป็นระบบ Android นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนการเชื่อมต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เพื่อเอาเกมเข้าไปเล่นในรถคันนี้ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Hyundai Starlet แล้วนะครับแล้วก็เป็นไฮไลท์รถคันนี้ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับกับ Nintendo Switch นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นเจ้านี่นะครับออกจอทีวีเพดานเพราะคันนี้ติดตั้งทีวีเพดานที่เป็นระบบ Android นอกเหนือจากนั้นทีวีเพดานเนี่ยยังเล่น YouTube แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แล้วก็เล่นเกมเจ้านี่ขึ้นที่หน้าจอเจ๋งขนาดไหน ไปชมกันครับ ทีวีนะครับของดีคาที่เป็นระบบ Android นะครับ การทัชสกรีนไหลลื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับยังสามารถเอา ยู เอส บี มาเสียบตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็สามารถเล่นไฟล์หนังนะครับ ไฟล์เพลงนะครับ ได้ด้วยนะครับ เล่นในแบบออฟไลน์นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปได้หลากหลาย แต่นอกเหนือจากนั้นที่เป็นไฮไลท์คันนี้ก็คือในส่วนของอาตัวเกมที่เราได้เห็นกันนะครับ เป็น Nintendo Switch นะครับ ก็การใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับ เพราะตรงนี้ รองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่แล้วนะครับ เราก็เข้าผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ามาแบบนี้นะครับ แล้วก็เล่นเกมได้เลยนะครับ ผ่านก็ จอแบบนี้นะครับ ตัวเครื่องเราก็วางไว้นะครับ
Welcome to Fireball Beach, folks.
นี่ฮะ
This is sure shaping up to be one pretty.
นี่ครับกดข้ามข้ามเลยนี่มาแล้วนะครับ นี่เป็นไง โอ้โห คมชัดนะครับ อ่า นี่ครับ เก่งเหมือนกันนะครับ เห็นแบบนี้ <laughs> เพลินดีครับ
Feeling better, Mister
ผมว่าให้เด็กๆเล่นนี่ work มาก ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถ car มัลติมีเดียนะครับ ของจริงเลยนะครับกับ การเล่นเกมในรถนี้กดเทอร์โบอื้อหือเป็นไงครับ
I try to give everyone the benefit of the doubt.
เสียชื่อไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อือ <laughs> โอเคนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับ อยากทำระบบ car มัลติมีเดียในรถนะครับ นึกถึง Mirage Audio นะครับ สำนักงานใหญ่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ออกมาก่อนนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากทำรถนะครับให้เป็น car มัลติมีเดียนะครับ เล่นเกมแบบนี้ หรือว่าจะดูหนังดูทีวีระบบ Android ในรถนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ สอง สาม แปด สาม สี่ ห้า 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 นะครับ หรือว่าพิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio นะครับ ก่อนจากกันฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ
จะไม่แย่งหากยังไม่มีอะไรจะกล่าวยอมมอบใจมาซะดีๆความผิดของเธอนั้นมีดังนี้หนึ่งคือเธอน่ะเห็นฉันเป็นคนอื่นไกลเชื่อเธอว่าฉันพร้อมไม่ว่าเป็นเรื่องใดโทษนะคะที่รักเธอยังฟังอยู่ไหมข้อต่อไปมันก็สำคัญ